ไปไปพี่น้อง ไปตามช่าง ไปตามช่าง ไปซื้อก๊อกน้ำมาเปลี่ยนนะพี่น้อง ก๊อกน้ำมันเสียอีกแล้ว ก๊อกน้ำก็มันเสียมันพังนะพี่น้องเนาะ ไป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  ไปตาม ให้ช่างไปซื้อมาเปลี่ยนก๊อกน้ำ สองที่เลยพี่น้อง สองที่นะคะ ไป พี่น้อง ไปตามช่าง ตามช่าง ตามช่าง ช่างอยู่ไหมคะ ช่างอยู่ไหมคะ ช่าง ช่างไปทางใด ช่างไปทางไหนคะ พี่น้อง ช่างไปทางไหน ช่าง ช่างไปทางไหน ช่างแก้ว ช่างแก้วไปทางไหน แก้วอยู่ไหมคะ ไหน จะให้ไปเปลี่ยนก๊อกน้ำ เจ้า ช่าง ช่าง ช่างแก้ว ช่างแก้ว อยู่ไหมคะ ช่างแก้ว กองผ้าพี่น้อง กองผ้ามาเลอะมาเตอ เพิ่นเป็นโรงงานย้อมผ้าเด้อพี่น้อง กองผ้ามาเลอะมาเตอ แก้ว ช่างแก้วอยู่ไหมคะ ช่างแก้ว แก้ว แก้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋า แก้ว คุณไก่บอกให้ไปซื้ออันนั่นมาเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ ก๊อกน้ำนั่นน่ะ ก๊อกน้ำล้างถ้วยกับก๊อกน้ำสองอ่างนั่นน่ะ ข้างนอกน่ะ ไปซื้อมาเปลี่ยน เราไม่ได้ยินว่าเขาบอกเราเมื่อวานนี้เนาะ เราไม่ได้ยิน
สตาร์กะ140 บาทกล่องไหนอ่ะ
อัน อีบอะ แก้วมาเปลี่ยนหรือยัง
เขาไปหูแล้ว
เฮาไม่ได้ยินว่าเขาสั่งไง ก็บอกเลยให้แก้วมาดู
ไปเดี๋ยวจะไม่ว่างแล้วเพราะว่า
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่แม่มาหน่อยแม่มาต่อยตายแล้ว
จะไปช่วยเขาอีกนะ
คือขนสกกำนั่นกะ เราจะได้ไปเติมมือไปหน่อยแล้วมันพัดเนี่ยมันเนี่ย
มันร้อยเท่าไหร่นะอัน
140
140 เนาะ
อันน้อยนะแต่ถ้าเป็นใหญ่ได้แป้งนะ
อันเขาให้เอายี่ห้อซันวาหรือซันวาเนี่ยถ่ายมาแล้ว อันที่ต้นมะม่วงนะเขาว่ามันอด สีทองนะ
โอ้สีทองที่แพงเพราะว่าถ้าเป็นทองนี่มันเป็นทองแดง
นี่ซันว่าซันวาเอาถ่ายรูปมาเนี่ยเข้าไปทางรูป เข้าไปทางรูป
ทองแดงนี่ต้องไปร้าน
เข้ากล้องนี่เข้ากล้องนี่เข้ากล้อง
ก่อสร้างนั่น
เข้ากล้องแล้วมันมีรูปอยู่นี่ มันมีรูปดูรูปในกล้อง ถ่ายมาตะกี้เนี่ย นั่นน่ะ ถ่ายมาตะกี้เนี่ย
ถ้าเป็นสีทองนี่แพงกะ
นี่ถ่ายมาเห็นนะ ที่ต้นมะม่วง
อันนี้ตรงไหนนี่
ที่ต้นมะม่วงเห็นน่ะ เป็น10 ปีแล้วไอ้ไก่มันบอก10 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนเนี่ย
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นได้กะ
ทำไมไม่เคย
อันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่ เพราะว่าไม่เคยใช้ต้นมะม่วงไม่เคยใช้น่าจะเป็นหน้าบ้านที่ป้าหน่อยอยู่ก็
หน้าบ้านพูดอะ
อันนั้นไม่ได้เปิด
ให้เอาแบบนี้ แต่ไปดูว่ามันกี่หุน
อะไรกัน
อันที่เนี่ย มันถ้าจะหุนน้อยมันมีอยู่
ถ้าเป็น มันอยู่หุ่นน้อยไม่เกี่ยวป้าหน่อย มันอยู่ที่นี่ตรงนี้
อยู่ที่เจียวมือหมุน
ถ้ามันใหญ่นะ170ถ้าอันเล็ก140
แก้วไปดูอัน มันจะใส่
เดี๋ยวเข้าไปดูให้เดี๋ยวผมเก็บไปไหมแป๊บเดียว
อันบอกให้มาดูแล้วนี่ ก็เฮ้ามันได้ยินเนาะ ก็เลยเนี่ย
อ๋อ ก๊อกน้ำซึมนี่ซึมหน่อยไม่ได้
เครื่องมันหมุนตลอดไง
มันเปลืองไฟด้วยปัญหา
เครื่องหมุนก็กลัวเครื่องพังเนาะ จะทำยังไงกับเครื่องนี่เนาะ
เต้นกันหน่อยเต้นให้มันรู้เลยกัน
อยากร้องไห้
86
86 อายุ 86
ถูกต้อง ป้าหน่อยอย่าลืม ใกล้ป้าหน่อยมากเลย
รูด 8 รูด 8 รูด 8
ถ้าใครมา
งวดนี้มี 8 กับ 7 นะ รูด 8 รูด 8
99 งวดที่แล้วนี่ไปไหน หายไปหมดได้ 99
99 นี่ มันต้องตามอ่ะ เป็นเลขตามอ่ะ 99 ก็จะมานะ 97 98 นี่ค่ะ ขาสวยๆ นะ โดนน้ำขูดละ ขาสวยๆ เนี่ย โดนน้ำละ โดนน้ำละ กินข้าวเช้ากันหรือยังเนี่ย
กำลังจะไปกินเนี่ย
เปิงเตอะ เมื่อเช้าเพิ่นเดินมาทางนี้เนาะ เอ๊ะ เสียงยายต๋อยมา จุ้เจ้า จุ้เจ้า อย่างเช่าลำเรือว่ะ เขาเดินมาทางนี้นะ เอ๊ะ ทำไมเสียง
แต่เมื่อคืนนะ
เออ
7 โมง 1 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งนะคะ
รถวีวอมาจอดแต่ไม่ได้เปิดเสียง มาจอดหน้าบ้าน
เพิ่นเอาไปหาหมอกะ หรือว่า
ไปสองสามรอบแล้ว
ไปสองสามรอบแล้ว
รถวีวอนะ
เออ
ลุกไปลุกไปสองสามรอบ อ๋อ มันอาการทะเลมดีกะ
เออ กับมื้อวันซืนนั่นน่ะ
ปิ๊กมาคืนนะ
เออ
เกือบ 4 ทุ่มละ รถวีวอมาจอด
กับมื้อวันซืนเนี่ยคุยกันกับ อสม. อ่ะ พันอ่ะ มันเข้าไปหาเราอ่ะ พี่หน่อยจะไปหาเขา เขาโทรหาว่าอยากได้เตียงว่ะ อยากได้เตียง อนามัยเยอะแยะ อ๋อ ถ้าเอายาวนี่ต้องไปแนะนำเขาว่าให้ซื้อ เขาก็เลยบอก เนี่ยของยาย 14,000 เนี่ย มือสองก็มี 10,000 เดียว เขาว่าอี้นี่ โอ้ ยังไม่ได้เว้น ไม่ถึงอาทิตย์เลย เว้นวันเดียวเอง ตายเลยนะ
เอา มันให้ซื้อเตียงอะ
เพิ่นอยากได้เตียง แต่ยังไม่ได้ซื้อสักกำ เฮาแนะนำให้ อสม. ที่ไปหาเฮาอะนะ เฮาบอกให้ซื้อมือสองก็ได้
เพิ่นตัดสินใจปล่อยมากกว่า ถ้าใส่นี่ยังอยู่ได้อยู่
เฮาว่าอันมือสองก็ได้ เฮาว่าอี้เนาะ แต่ของยายนี่ 14,000 มือหนึ่งเลยเนี่ย บ่แพง เฮาว่าอี้เนาะ มันใช้ได้เมิน อันถ้าไปเอาอนามัยมา เขาก็เร่งเฮา เร่งแบบว่าคนอื่นเขาก็อยากได้ เอามาแช่เป็นปี 2 ปีได้ มันว่าอี้เนาะ นั่นแหละ นะ ไปเลย อู้กันวันเดียว เฮาแนะนำให้ไปดูมือสองก็มี หมื่นเดียวเนี่ย มันว่าอี้เนาะ ถูกๆ ก็มี 8,000 ก็มี ถ้าจะเอานะ
ยายรู้หรือยัง ยายรู้เรื่องหรือยัง
ก่อนยายฝัน ยายฝัน พอทำบุญครบวันเกิดเขาแล้วเขาว่า โอ้ย ว่ะ สุมาเตอว่ะ ฝันว่ะ
เออ แสดงมันไปหากันเนาะ
อ๋อ
ว่ามันอายุมัน
ฝันว่ะ เออ เพิ่นก็เลยว่า เออ ไปฝันถึงเพิ่นอยู่ ไม่ใช่เคยเห็นหน้ากันอยู่ ไม่ต้องไปฝันเกี่ยวเพิ่น เพิ่นว่าอี้นี่
อ่ะ หันกันคนสมัยปะ
เออ
86 กับ 99 ก็ต่างกัน 13 ปีเอง
เออ เพิ่นก็เลยอยู่ ต้องไปฝันถึงเพิ่น บ่ฮู้จักกัน เพิ่นว่าอี้นี่ นั่นเนาะ เพิ่นว่า อุ้ย สุมาเถอะ ว่ะ ก่อน
รุ่นพี่รุ่นน้องกัน
เออ แล้วอันมันบ่แม่นแต๊แม่นว่าเด้ 2 วันที่นั่นน่ะ โอ้ 2 วันน่ะ เห็นนะ
แล้วเทปพันเกลียวมีไหม กาวมีไหม
เทปพันเกลียว
แล้วก็กาวด้วยนะ เพราะว่าต้องใช้เครื่อง
เดี๋ยวไปดูก่อน กาวกระป๋องวันนั้นยังเห็นอยู่ก้า อยู่ในเครื่องมือ กล่องเครื่องมือวันนั้นเฮาเซาะผ่อ มันใจ๊ได้บ่ได้บ่ผ่อเด้อ แต่เทปพันเกลียวอันเท่าใดน่ะ อันเสีย 20 บาทจ้า เทปพันเกลียว
กาวกระป๋อง 40
สองอัน
ไป เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ก่อน อัน ถ้าเราค่อยออกไปซื้อ เดี๋ยวเอาขับรถ
สองอันเนี่ย เทปพันเกลียวใช้พอไหมสองอันเนี่ย เทปพันเกลียว เออ พี่น้อง ส้มโอนะคะ ส้มโอ อ้าว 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 นี่ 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 บ้านมีแต่ต้นไม้นะคะ อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง มาตามช่างไปใส่ก๊อกน้ำ ซื้อก๊อกน้ำมาใส่ใหม่ มันรั่วนะคะ มันรั่ว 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 มันโพ่